สวัสดีครับ วันนี้จะมา เล่น one shot กันนะฮะ ลุย ไม่มีคนเลย มาละ3คน ไปอยู่ไหนกันวะ นี่ไงจะละ แม่งพวกขี้รัดนี่หว่า หัวแตก นี่ครับ one shot one shot เอาวะเริ่มมาแล้วครับ น่ะชอบโดนลุมวะ แม่งพวกขี้ลุมอะ หัวแตก แตก โอ้โห ไป หัวแตก ไม่ใช่ one shot แล้วอย่างเงี้ย มันเป็น two shot แล้วอย่างเงี้ย มันเป็น two shot นะฮะ แต่แปลกชาวบ้านชาวเมืองนะฮะ อย่ามาหยามหน้ากันนะครับ เข้าหัวแต่ไม่ตายนะ เข้าหัวแต่ไม่ตายนะตะกี้งงนะงง งง what the fuck งงนะครับ หัวแตก หัวแตก ไม่เข้าหัวเลยไม่เข้าหัวเลยไม่เหมือนในคลิปเลย หัวแตก โดนสมาสลอยลมมาสลอย โดนพกหลอยอะโอ้โหอะไรวะ แม่งบั๊กแม่งโปแม่งโป แม่งโปแม่งโปครับจะแม่งโปโห GM แก้ด้วยครับแม่งจะแม่งโป เจอพวกแม่งโปครับ หัวแตก motherfucker fuck me ใครอยากเข้าแคนผมก็เข้าก็คอมเมนต์เลยนะฮะ จะฮู้ ราชาปอง ราชาปอง เป็นไงล่ะ หัวแตก motherfucker ใครอยากให้ผมสอนก็คอมเมนต์มาเลยนะฮะใครอยากให้ผมสอน นี่ไม่ใช่ one shot นะฮะมันคือ two shot ไม่เข้าหัวเลยไม่เข้าหัวเลย เอ้ย มันหยามหน้ากันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาครับอย่า ชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากันครับ เฮ้ย ไม่ลืมกระโดดครับ ไม่เหมือนในคลิปเลยไม่ติดหัวเลยไม่ติดหัวเลยมีคนหลอยอ่ะ เฮ้ยไม่โดนกดโหกดไม่โดนนะโอ้โหอะไรวะ ดู แม่ง เกินเลย มาดิมาดิ เฮ้ยยาฮูอ่ะ ยิงอะไรยิงลมแกะยิงลมแกะ ไม่เข้าหัวเลย ยิงลม แม่งพวกมึงจะโหดเกินไปแล้ว จะโหดเกินหน้าเกินตาละ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อาเจ้า อาเจ้า โอ้โหไม่เข้าหัวเลย ไม่เข้าหัวไอ้แกะ งงมันนะฟักงง พวกแม่งแม่งโปพวกแม่งแม่งโป โปล็อกหัวแน่นอนเลยอย่างเงี้ยโปล็อกหัวครับเฮ้ย เฮ้ยเล่นตุ๋ยอะเฮ้ย พวกขี้ลุม ผมไม่ได้กากนะครับ แม่งขี้ลุมครับคิดดู น้อง ว้า นี่จะบ้าปัญญาอ่อนอย่างนี้นะครับ นะ อันนี้ต้องตัดต่อนะครับอันนี้ต้องตัดต่อแล้ว ไม่เล่นในคอมครับเล่นมือถือนะฮะ เป็นพวกลูมา โอ้โห ไม่เข้าหัวเลย ไม่เหมือนในคลิปครับไม่เหมือนในคลิปเลยไม่เหมือนในคลิปเลย จังหวะนี้เข้าหัวไหมเข้าอย่างเงี้ยต้องบวกแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ไงโนเนียโนเนียแม่ง โนเนียกันนะมันโนเนียกัน เฮ้ยเฮ้ยกระสุนไม่ลั่น โอ้มันนัวเนียมันนัวเนีย เฮ้ยกระสุนมาลั่นแกะ น่ะไม่เข้าหัวแกะ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว เอาหัวหนึ่ง มาแล้วมาเลยมาละมาละ เฮ้ย ไอ้แค่แมงปอเจอแมงปอ เจอแมงปอ เจอพวกแมงปอนั่นๆมาแล้ว What the fuck มึง ใจเย็น หลายทิศครับหลายทิศหลายทิศหลายทิศ โหหลายทิศเกิน มีเวลาให้กูพักมั่งดี โอ้โห ไม่ไหวละฝีมือเริ่มตกครับผมพวกมึงเล่นนะครับ แล้วผมก็ขอโทษนะครับเพิ่งไม่ลงคลิปฮะโอ้โหช่วงนี้แม่งเรียนหนักหนักเลย โควิดก็โควิดมาใหม่แกะโอ้โห โอ้โห กูแกะกูจะนั่งทำหาป้ามึงเหรอไอ้เหี้ย หลังอะ โอ้โห นิ้วแม่งลวนนิ้วแม่งลวน ไอ้พวกแม่ง ข้อขี้โกงอะมันอยู่ข้างบนอะน้องๆ จ้าเฮ้ยมันขี้ลุมอะเฮ้ย อะไรวะ ถ้ามาทีละตัวก็เอาไหวนะครับมาดิ โอ้โหไม่ตาย ไม่ตาย ยิงไม่ตาย งงแกกู มาดิ ให้มีเวลาปั๊มยามั่งสิโอ้โห ไม่มานัวเนียนัวเนียเลยหมาแกะน่ะโอ้ แม่งเริ่มหัวร้อนละไม่หมดละ เข้าหัวแต่ไม่ตายแกะ สัตว์ เฮ้ย เข้าหัวแต่ไม่ตายนะครับน้องๆ มาดิ โอ้โห ไม่เข้าหัวไอ้แกะงงงงมาตาฟักงง เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวสามตัวครับ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ โอ้โหไม่กระโดดวะแม่งบัก เซิร์ฟแม่งบักแกะโอ้โห ผมก็สวัสดีด้วยนะครับโหลืมไปได้เพิ่มสวัสดีกูต้องสวัสดีละมั้งตรงเนี้ย ไม่เป็นไรท่านผู้ชม ใครที่มาดูผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ และฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อการติดตามที่ไม่พลาดจากพวกเราคลิปใหม่ๆ ผมจะมาทำถ้าใครอยากให้ผมสอน two shot ก็คอมเมนต์มาเลยครับ two shot เฮ้ยอะไรเด้งลายเด้งครับลายเด้งเฮ้ย ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยูฮู งงไปเด งงเลยงงเอ้ย มันเอาผมครับมันเอาผมอะ งงงงอะงงงง งงงงงงสมาฟัดงงดีงงดี นี่ จ๊ะเอ๋เอา ไอ้ที่มันลอยหลังเฮ้ยโอเคไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย กูเจอมึงหนึ่งตัวมึงจะหนีกูพ้นเหรอ อ้าวยิงฟ้ายิงอ้าวยิงลมยิงลมอ้าว อ้าวยิงไงน่ะ กูนี่แกะ ชงโง่ อ้าว ตายหาเพื่อกูนี่เฮียเล่นโง่โง่ เอ้ย ไอ้สัสเฮ้ย โอ้โห ที่มึงไปเอาไอวอลเพื่อมึงโหดไง ไอ้เฮียพวกนี้นี่ ที่มีไอวอลโหดมั้ง พวกขี้โกงนี่เอาไอวอล นำผมมาขำ สวัสดีจ้าเอ้ยกูจะตายกูจะตาย ถ้าผมลงคลิปช้ายังไงที่ผมหายไปก็ผมก็ขอโทษนะครับผมเพราะผมเรียนครับเรียนหนักมาก การบ้านก็ทำภูเขาเลย เฮ้ยเขาว่าแต่ไม่ตาย เฮ้ยน้องๆมันเป็นได้อย่างไร มันเป็นไปได้อย่างไรฮะน้องๆเฮ้ย พี่งงไปหมดแล้ว เฮ้ย โนเนียโนเนียโนเนีย โนเนียเกินโอ้โห โนเนียมันไม่โนเนียวะ สวัสดีจ้าโอ้โหไม่เข้าหัวแก ไม่เข้าหัวแก ไม่งงนะงงนะ อ้าวผมเอาสกามาแต่ก็ไม่ได้ใช้ ใช้สักหน่อยใช้สักหน่อย พอกูใช้สกาแม่งก็ยิงกูจริง ไหมแม่ เฮ้ย ยิงก็ไม่ ยิงก็ไม่โดน ไอ้ยิงไม่โดนอีกอะ ผมเป็นไรเนี่ยผมแกะ เฮ้ยเอาหัวนะครับเอาหัวแต่ไม่ตาย เอาหัวแต่ไม่ตาย เอาหัวแต่ไม่ตายหรอไอ้สัสเข้าหัวแต่ไม่ตายอ่ะอันนี้ไม่เข้าหัว เอ๊ะมันฟักงงนะ มาโนโนโนเนียโนเนียโนเนีย โนเนีย โอ้โห ไม่ทันตั้งหลักเลย เฮ้ยเยอะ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 มันเยอะ เฮ้ยสองตัวสองตัว เฮ้ยเข้าหัวแต่ไม่ตายแกะ อ่ะไม่เข้าหัวแกะโอ้โห ผมนี่งงมาฟักงงนะครับน้องๆ สวัสดีจ้า ไม่เข้าหัวแกกูนิ่ง เย็นหนอพองหนอ เฮ้ยไม่เข้าหัว ไม่เข้าหัว ผมไม่ค่อยชอบ fix scope เท่าไหร่นะครับเพราะผมไม่ถนัดเพราะผมไม่ใช่เล่นในคอมเพราะผมเล่น มือถือไง ดูผม fix scope นะ มันไม่ถนัดอ่ะ ผมชอบแบบ ยิงล่าหัวมากกว่านะครับ ถ้าใครแบบอยากเข้าแคนผมก็ ทักมาได้เลยนะฮะ เฮ้ยมันนอนมันนอนมันนอนง่วงนอนไม่ง่วงนอนไม่ง่วงนอน เฮ้ยมันไม่ง่วงนอนเฮ้ย ง่วงนอนจากไหนเนี่ยเฮ้ย อยู่บ้านไม่นอนโอ้โห สวัสดีจ้ามันไม่เห็นผมหรอกผมลงหน ลงหนผมลงหนบอกแล้วผมแล้วผมบอกแล้วผมลงหนบอกแล้ว เฮ้ยมึงหนสลิงเหรอ หัวแตก motherfucker ข้างหลังข้างหลังโอ้ข้างหน้าข้างหลังเลย ไม่ไหววะ เนี่ยข้างหน้าข้างหลังเลยอะโอ้โห ทำไมกูเฮ้ย ทำไมกูต้องอย่างด้วยยิงหัว ทำอะไรกู ผมเป็นคนอย่างนี้นะครับผมบ้าๆบอๆเออๆนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้มันใช้หมัดต่อยเหรอวะ โอ้โหไอ้นี่แม่งแอบยิง เอาเฮ้ยแม่งบับ ทำไรทำไรเลงไรเลงไร อ่ะเธอ ฟุบฟุบฟุบ เดี๋ยวก็เล่นในคอม ไม่ธรรมดาเอ้ย ไม่ธรรมดาละไม่ธรรมดาละ อดีตแรงแกนอดีตแรงแกนแน่นอน แรงแกนแรงแกนแรงแกนเก่า แรงแกนเก่า แรงแกนเจอแรงบอลตบไปดิ มาดิ จิโก ว่าไงจิโกเอ้ย มันมีจิโกมาน้องๆมีจิโกมามันมีจิโกมา ก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับเฮ้ย โอ้โหจะจบคลิปอยู่แล้วแม่งขอยิงหัวโชว์สักหนึ่งตัวเซ ขอโชว์ผมขอจะโชว์ผมจะโชว์นะมาเขาดูดิ เฮ้ยอ้าวจะรีกระสุนทำไมเนี่ย ไม่เข้าหัวเลยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะไม่เข้าเลย จะจบคลิปได้ไงเนี่ย คนก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงเนาะ ยิงหัวสักที อ๋อฮะไอ้พวกคีราดนี่ เติมเลือดแป๊บแม่งหามเดินบวกเลยกู เฮ้ยให้กูยิงหัวสักตัวดิกูจบคลิปแล้ว โหจะจบคลิปก็จบไม่ได้เจอละ เฮ้ยแม่งโป ไม่ไหวแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเฮ้ย บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย